สวัสดีครับผม Boss Chewy นะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่ร้านวาสนาหมูกระทะนะครับผมมากินหมูกระทะตอน5 ทุ่มครับอันนี้ก็คือเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมมันมีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะครับที่นี่เดี๋ยวลองกินดูอร่อยหรือเปล่ากินหมูกระทะตอน กี่โมงวะ5 ทุ่มนะครับผมหาร้านหมูกระทะเปิดยากมากเลยนะครับตอนดึกๆเนี่ยที่นี่น่าปิดประมาณเที่ยงคืนนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหินนะครับผมพอพูดถึงก็มาเลย นี่ครับผม โดยส่วนตัวนะผมว่าก็แน่นอยู่นะครับผม นี่ครับผมได้เตาแล้วนะครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นการลงผักแล้วนะครับผม ผักบุ้งเยอะมากครับผมผักบุ้งแบบโอ้เลยโอ้ตก สำหรับคนชอบเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะครับน้ำจิ้มร้านวาสนานี่อร่อยมาก ลองเปิดหาใน Google กันได้ครั้งหน้า จะพาไปกินหมูกระทะปิดตี 2เป็นร้านหมูกระทะเปิดใหม่ย่านวังหินนี่แหละอร่อยด้วยบอกเลยอร่อยมาก เป็นไง โอ้ย เดี๋ยวเลนพัง ควันขโมงเลยดูน่าจะอร่อยนะดูทรง สุดยอดที่สุดเลยครับอร่อยอร่อยน้ำจิ้มดีมาก ผมให้น้ำจิ้มทานเนี่ยผ่านเลยครับบางร้านหมูกระทะให้กินนะน้ำจิ้มจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ เรียกน้ำซุป เนี่ย น้ำซุปก็ใช้ได้นะครับผม ไม่หวานไม่จืดไม่เค็มมากเกินไปมันยังไม่ถึงกับขั้นกลมกล่อมอารมณ์เหมือนแบบซุปกระดูกหมูอะครับ อารมณ์ซุปกระดูกหมูแบบซุปในก๋วยเตี๋ยวอะกินกับบะหมี่อะ ประมาณนั้นอะอารมณ์นั้นเลย ผักเขาสดดีนะครับ ร้านหมูกระทะที่ผมชอบน้ำซุปมากที่สุดคือร้านหมูกระทะที่มหาไทยร้านที่มหาไทยก็คือลาดพร้าว122นะครับเดี๋ยววันไหนอยากพาไปรีวิวดูแต่ได้คิดไว้นะว่าจะทำคอนเทนต์รีวิวหมูกระทะย่านเนี้ยร้านไหนอร่อยสุดอะไรเงี้ยครับคือผมจะบอกว่าช่องผมเนี่ยจะทำให้เป็นแบบว่าเรียวที่สุดการรีวิวทั้งหลายอร่อยอร่อยก็คืออร่อยไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย ผมอาจจะไม่ได้พูดอ้อมๆนะครับ คือเป็นคนกินแล้วชอบก็คือจะบอกว่าชอบอร่อยคือจะบอกว่าอร่อย อย่างร้านนี้ครับน้ำจิ้มเขาโอเคเลยนะ ดูได้เลยอุ๊ยอ้าวเฮียหกแล้วเนี่ยดู หรือแบบผมเป็นคนชอบกินรสจัดอยู่แล้วด้วยมั้ง มันรสชาติมันจัดมากเลยนะแบบ เปรี้ยวเผ็ดหวาน มันจัดแบบมันเลยแบบรสจัดมากแต่มันพอดีอ่ะมันไม่ได้แบบเผ็ดจนแบบโอ้แสบกินไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับปลาหมึกกรอบ ใช้บ้านเลยครับ ตับนะ ตับไม่คาวนะครับตับไม่คาว นี่ครับ แบบนี้สะใจว่ะ ยอด แบบสุดยอดมาก ดูควันขโมงเลย เป็นคนที่ชอบกินของร้อนๆนะครับผมเป็นคนชอบกินของร้อนมาก แบบ รู้สึกว่ามันอร่อยอะครับ รู้สึกมันอร่อยแบบมันเพิ่งสุกอะไรเงี้ย ไม่ชอบกินของเย็นๆแต่ถ้าจำเป็นก็กินนะของเย็นๆนี่ <laughs> แบบพอออกปาก โอเค การรีวิวทั้งหมดก็คือ ผมว่าออกมาดีนะครับผมทุกอย่างดีนะครับ หมูสามชั้นหมูชิ้นตับผักแล้วก็น้ำซุปผมว่าดีนะครับผมวาสนาหมูกระทะนะครับผมใครอยากลองก็ลอง search หา Google หาสาขาได้เลยนะครับผมลองมากินกันได้นะครับผมตอนนี้ผมกินอยู่ที่สาขาวังหินนะครับผม ก็เวลานี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วมั้งคนเยอะอยู่นะครับผมประมาณ 4-5 โต๊ะ ดึกๆก็เรียกว่าเยอะนะครับผมก็อยากลองก็ลองกันได้นะครับปิดเที่ยงคืนนะครับผม สั่งกันได้นะครับผมลองดูวาสนาหมูกระทะนะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลากันเพียงนี้นะครับผม Boss Chewy นะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย